สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม Scratch นะครับสร้างเกม balloon Shoot นะครับหรือว่าเกมยิงลูกโป่งนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะมาเปลี่ยนฉากก่อนนะครับ คลิกไปที่ Shoot Backdrop นะครับเพื่อจะเปลี่ยนฉากจากสีขาวนะครับ ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น Blue Sky 2 เสร็จแล้วนะครับ ลบแมวทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ละในเกมนี้ ทำการนำลูกโป่งเข้ามานะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับ โดยการคลิกที่ Shoot Sprite ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเลือกบอลลูนนะครับ คลิกไปที่บอลลูนเราก็จะได้ลูกโป่งเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับทำการลดขนาดบอลลูนลงไปนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปตรงนี้นะครับ เราก็ลดเหลือสัก 70% ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างตัวยิงลูกโป่งนะครับ เราก็ชี้เมาส์มาที่ Shoot Sprite แล้วก็คลิกมาที่ Paint ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างการสร้างนะครับ เราก็มาที่วงกลมนะครับ จากนั้นนะครับสีนะครับเราจะไม่มีสีเติมนะครับ แต่เราจะใช้เส้นขอบแทนนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก Outline นะครับ ตรงนี้เลือกสีตามที่เราต้องการในที่นี้จะใช้สีดำนะครับ ขนาดนะครับจะใช้สัก 8 ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับ วาดวงกลมออกมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้วงกลมออกมาแล้วก็ไปที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ กดซูมเข้าไปนะครับแล้วก็ ขยับวงกลมนะครับ ให้อยู่ใน ให้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ หรือใกล้เคียงที่สุดนั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับใช้ Line Tool นะครับ ทำเส้นให้มีขนาดเล็กลงนะครับ วาดเป็น รูปแบบนี้นะครับ วาดเส้นตรงแล้วก็ตัดหัวบนล่างแบบนี้นะครับ เป็นกากบาทเป็นเครื่องหมายบวก ทีนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะนะครับไปเขียนโค้ด ให้กับ ตัวยิงนะครับ sprite 1เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น shooter กันแล้วกันนะครับ SHOOTER นะครับ shooter มาที่โค้ดนะครับ มาที่โค้ด เมื่อมีการเคลื่อนเมาส์ขยับเมาส์ไปทางไหน เราจะให้เจ้าตัวยิงหรือว่า shooter นี้ติดปลายเมาส์ไปด้วยนะครับทำไง มาที่ Event นะครับ แล้วก็ลากบล็อก ธงเขียวออกมา เสร็จแล้วมาที่ Control นะครับ ลากบล็อก Forever ออกมา จากนั้นมาที่ Motion แล้วก็ไปลากบล็อก Go to นะครับ Random Position แล้วให้เปลี่ยนจาก Random Position นะครับ คลิก เปลี่ยนเป็น Mouse Pointer แทนนะครับ คลิกนะครับลาก Go to Mouse Pointer ใส่เข้าไปในบล็อก Forever นะครับ จากนั้นมาที่ Look และก็นะครับเลือกบล็อกที่ชื่อ Go to front layer นะครับ ให้เป้ายิงของเราเนี่ยนะครับอยู่ด้านบนหรือเป็น layer ที่อยู่ด้านบนตลอดนะครับ มันจะได้อยู่เหนือ ลูกโป่งนะครับ ลองทดสอบรันโปรแกรมดูในการคลิกธงเขียวนะครับ จากนั้นลองขยับเมาส์ไปไหนมาไหนนะครับ เราก็จะเห็นเป้ายิงนี้ติดปลายเมาส์ของเรามาแบบนี้นะครับ พอเราชี้ไปที่ลูกโป่งแล้วก็กดยิงได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำเป้ายิงเสร็จเราก็จะมาจัดการที่เจ้าลูกโป่งบ้างนะครับ คลิกมาที่ลูกโป่งมาที่ costume นะครับ ตอนนี้ลูกโป่งเรามีอยู่ 3 ลูก 3 สีนะครับ ในที่นี้จะให้เหลือสีเดียว จะลบสีฟ้าออก แล้วก็จะลบ สี ส้มออกนะครับ จะให้เหลือเฉพาะสีม่วงสีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการคลิกขวา duplicate สีม่วงออกมาเป็นลูกที่ 2 และจะมาทำภาพตอนโดนยิงนะครับ โดยจะใช้ brush tool นะครับ คลิกไปที่ brush แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ในที่นี้จะให้เป็นสีขาวนะครับ ก็ลากนะครับ saturation มาซ้ายมือสุด ตรงนี้ก็จะเป็น color สีขาว แล้วก็นะครับใช้ brush นี้นะครับ วาดภาพลักษณะว่าโดนยิงนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ยิงโดนลูกโป่ง ครับ เมื่อยิงโดนลูกโป่งแล้วเราก็จะคลิกขวา duplicate ลูกที่ 3 ออกมานะครับ ทีนี้เป็นภาพที่ลูกโป่งแตกนะครับ แตกก็ใช้ยางลบนะครับ eraser นะครับ ลบลูกโป่งออกไปนะครับ ลบออกไปเลยนะครับลบออกเป็นชิ้นๆเป็นเสี่ยงๆไปเลยนะครับ ทำการลบออกไปแบบนี้นะครับ ไม่มีทิศทาง นะครับ เพราะว่ามันแตก แล้วแต่ว่ามันจะแตกไปยังไงนะครับ แล้วก็ลบออกไปเลย กระจายไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ทั้ง 3 ภาพแล้วนะครับภาพแรก บอลลูนอาจจะตั้งชื่อว่าบอลลูน1ก็แล้วกันนะครับ ภาพแรก ภาพที่ 2 ก็จะตั้งชื่อว่าบอลลูน2นะครับ ภาพที่3นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นบอลลูน3นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาทำการ เขียนโค้ดให้ลูกโป่งเคลื่อนที่จากด้านล่างนะครับ แล้วก็ลอยขึ้นด้านบนนะครับ เมื่อพ้นด้านบนก็ให้ลบทิ้ง แต่เมื่อนะครับมีการยิงโดนก็ให้ลูกโป่งแตกทำไงนะครับมาที่โค้ดนะครับ ตอนนี้เราคลิกอยู่ที่บอลลูนนะครับ จากนั้นมาที่ Event ลากบล็อกธงเขียวออกมา เสร็จแล้วมาที่ Control นะครับ มาที่ Control ลากบล็อก Forever ออกมานะครับ forever ออกมา แล้วก็ลากบล็อก wait ออกมานะครับ จากนั้นนะครับมาที่ operator ลาก pick a random ออกมานะครับ ตอนนี้เราจะสุ่มนะครับว่าเราอยากให้มีการนะครับสร้างบอลลูนหรือว่าสร้างลูกโป่งออกมาบ่อยแค่ไหนนะครับในที่นี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น 0.3 ไปจนถึง 1 วินาทีนะครับ ทุกๆ 0.3 หรือแล้วแต่นะครับจะสุ่มได้ไปจนถึง 1 วินาทีเนี่ยเราก็จะให้มันมีลูกโป่งนะครับ ถูกสุ่มขึ้นมานะครับ เราก็มาที่ Control แล้วก็ลากบล็อกที่ชื่อว่า create นะครับ clone of myself นะครับลากออกมานะครับ ให้ลูกโป่งมันโคลนตัวเองออกมานะครับ จากนั้นเมื่อโคลนได้แล้วเราก็ลากบล็อก when I start at clone นะครับ เมื่อฉันเริ่ม start clone เราก็จะให้นะครับ motion นะครับ ไปที่ go to random position นะครับ เราจะให้มันสุ่มตำแหน่งนะครับ จากนั้นนะครับตำแหน่งที่ต้องการสุ่มคือตำแหน่งy นะครับ เราก็ set y นะครับ set y ไปที่ลบ180 นะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ เราจะให้มันสุ่มตำแหน่งนี้นะครับว่าแล้วแต่ว่ามันจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อสุ่มได้แล้วนะครับ เราก็มาที่ Control นะครับ เราจะให้มันลอยขึ้นข้างบนนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง repeat until repeat until ในขณะที่รอจนกระทั่งนะครับ เราจะให้มันเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ เราก็มาที่ motion แล้วก็เลือกนะครับ change y นะครับchange y by นะครับ5สมมติว่าให้ 5 ก่อนนะครับ เคลื่อนที่ขึ้นไปทีละ 5 ทีละ 5 ทีละ 5 นะครับ จนกระทั่งนะครับ repeat until นี่จนกระทั่งนะครับ เราก็ลากบล็อกที่ชื่อว่า operator นะครับ แล้วก็ลากบล็อกเท่ากับออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วมาที่ motion นะครับ ไปเช็คค่า y ของลูกโป่งค่า y ก็มาที่ตรงนี้ครับ y position ลากออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้แทนนะครับ ด้านบนก็คือนะครับ180นะครับ180 ถ้านะครับมันลอยขึ้นไปโดยเรายิงไม่ถูกนะครับ มาจนถึงตำแหน่ง 180 นะครับ ค่า y เราก็จะให้มันทำลายตัวเองทิ้งนะครับ ก็คือลบลูกโป่งตัวนั้นทิ้งนะครับ เพราะว่ามันโคลนมานะครับ การลบเราก็มาที่ control เสร็จแล้วก็มาที่ delete นะครับ this clone แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ลูกโป่งนะครับ มันเคลื่อนที่ดูนะครับ run layout นะครับเราก็จะเห็นลูกโป่งเคลื่อนที่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับสุ่มขึ้นไปนะครับ ทีนี้ลูกแรกเนี้ยนะครับ พอเริ่มต้นเราจะให้มันซ่อนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมาที่ look เสร็จแล้วนะครับ มาที่ hide นะครับ เริ่มต้นให้ซ่อนตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่เมื่อนะครับได้รับคำสั่งโคลนเราค่อยโชว์นะครับโชว์นะครับ เริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ละนะครับ จะเริ่มโชว์ออกมานะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการให้มีลูกโป่งหลาย ๆ สีทำยังไงนะครับ ถ้าต้องการให้มีหลายหลาย ๆ สีก็ไม่ยากนะครับเราก็พอโชว์แล้วเราก็มาคำสั่งตัวนี้ครับ change color effect by นะครับลากออกมานะครับ ต่อจากโชว์นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะให้สุ่มค่านะครับ ตั้งแต่ค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เราก็มาที่ operator นะครับ pick a random นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้แทนนะครับ ตั้งแต่1นะครับจนถึง 200 นะครับ ลูกโป่งมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวสีม่วง สีแดง สีส้มนะครับแล้วแต่ว่ามันจะสุ่มได้อะไรนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีทั้งๆที่มีลูกโป่งลูกเดียวนี่แหละนะครับ แต่เราก็สามารถให้มันแสดงหลาย ๆ สีได้ โดยใช้คำสั่ง color effect ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนนะครับ เมื่อโดนยิงลูกโป่งจะต้องแตกทำไงนะครับ เราก็มาที่ control นะครับ จากนั้นนะครับลากบล็อก when I start add code ออกมานะครับ จากนั้นนะครับลากบล็อก forever ออกมานะครับ เราจะตรวจสอบค่าหรือว่าให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นไปลากบล็อก if ออกมานะครับ การที่ลูกโป่งจะโดนยิงแตกนะครับ มันมีอยู่ 2 เงื่อนไขคือคลิกเมาส์ลงไปแล้วก็ตัว shooter นี่ไปสัมผัสกับลูกโป่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปลาก operator เอา and ออกมานะครับบล็อกที่ชื่อว่า and นะครับใส่เข้ามานะครับ จากนั้นมาที่ sensing นะครับ แล้วก็ลาก mouse down นะครับถ้ามีการคลิกเมาส์แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ touching นะครับ เราก็ลากบล็อก touching มาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้ามัน touching กับนะครับตัวนี้ลากลงไปข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้ามัน touching นะครับกับอะไรกับตัว shooter นะครับลูกโป่งสัมผัสกับตัว shooter เราก็จะให้ลูกโป่งแตกนะครับ มาที่ look เสร็จแล้วก็ switch costume นะครับเราก็จะให้แสดงภาพลูกโป่งกำลังโดนยิงกับโดนแตก ภาพแรกเนี่ยบอลลูน1นะครับมันยังไม่แตก ภาพที่ 2 คือโดนยิงนะครับแล้วก็คลิกไปที่บอลลูน2 จากนั้นมาที่ Control นะครับแล้วก็ลาก wait ออกมานะครับ รอสัก 0.2 วินาทีนะครับ เราจะให้แสดงภาพลูกโป่งแตก มาที่ look แล้วก็ Switch Costume นะครับ to ภาพที่ 3 นะครับ คือภาพแตก จากนั้นมาที่ Control Wait อีกนะครับ รออีกนิดนึงนะครับลาก Wait ออกมา รออีกสัก 0.2 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อโดนยิงเสร็จนะครับ เราก็จะให้ลบลูกโป่งออกไปจาก stage นะครับ ก็มาที่ Control นะครับ ไปลากคำสั่ง delete this cone นะครับใส่ต่อไปจากรอตรงนี้นะครับ รอเสร็จก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ให้เหลืออีกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ run full screen นะครับ start นะครับถ้าเราคลิกแตกแตกแบบนี้นะครับถ้าโดนก็แตกแบบนี้โอเคนะครับ ตัวไหนไม่โดนนะครับ มันก็จะพ้นตัวนี้ไป มันก็จะลบตัวเองมันทิ้งนะครับ แต่เมื่อตัวไหนโดนคลิกนะครับ แตกมันก็จะถูกลบทิ้งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้สนุกเราก็อาจจะเพิ่มนะครับ เพิ่มเสียงเข้ามาด้วยนะครับ ก็มาที่ Sound นะครับ ตอนนี้มีเสียงป๊อปอยู่นะครับ เราก็ใส่คำสั่งได้เลยนะครับ มาที่ block sound แล้วก็มาที่คำสั่ง start sound pop นะครับ ใส่เข้าไปตอนโดนยิงนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับรันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดนยิงก็มีเสียงโดนยิงก็มีเสียงที่เหลือนะครับ เราก็ไปทำเรื่องสกอร์ไปทำเรื่องดนตรีประกอบ แล้วก็ไปทำเรื่องการจับเวลานะครับ ว่าจะให้เล่นนานเท่าไหร่ แล้วก็มาสรุปคะแนนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับ การทำเกม balloon shoot หรือว่าการทำเกมยิงลูกโป่งนะครับ ด้วย Scratch 3.0 นะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกทำแล้วก็ประยุกต์ทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ